สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง guideline โควิด ของกระทรวงนะครับ ผมก็ที่ผมคุยเนี่ยจะเป็นฉบับอัปเดตวันที่ หก พฤษภา นะครับ ก็ guideline ตัวนี้ครับมีให้โหลดฟรีนะครับ ไป search Google ก็ได้ครับว่าแนวทางโควิด สิบเก้า นะครับ ก็จะเจอลิงก์ใน Google ก็จะเวลา search Google ก็จะเจอให้โหลดอยู่แล้ว นะครับ แต่ที่ผมจะคุยวันนี้จะเป็นคุยตัวนี้นะครับ ก็คือตัวที่ผม ย่อมาแล้วนะครับ จะได้อ่านง่ายๆเนาะ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ บอกก่อนเลยนะครับว่าเนี่ยเอกสารตัวนี้นะครับ ที่ผมจะคุยให้ฟังในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Google Drive ไปให้โหลด นะครับ โอเค มา เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะไม่มีไม่โทษครับไม่ต้อง <coughs> ไม่ต้องกังวลเรื่องเอกสารนะครับ ก็ ฟังให้รู้เรื่องก่อนครับ แล้วไปโหลดเอกสารได้เลยนะครับ จับหลักก่อนนะครับ อย่างแรกเนาะว่าโควิดส่วนใหญ่ไม่หนักนะครับ หายเองได้นะครับผม แต่ที่ต้อง admit เพราะว่าหนึ่ง คนไข้อาจจะมีอาการหนักครับ สองก็คือมีแนวโน้มที่จะหนักนะครับ แล้วก็สามคือกันการแพร่เชื้อนะครับ เอ่อ ฟาวิพิลาเวียจะเป็นยากันตายนะครับ คือลดอัตราตายได้นะครับ จึงควรให้ในคนไข้ที่หนึ่งอาการหนัก แล้วก็สองมีแนวโน้มจะหนักนะครับ ปัจจัยเสี่ยงมีอยู่สามแบบนะครับ อันหนึ่งก็คือ chest เอ็กซเรย์มาแล้วเจอว่าเป็น pneumonia หรือปอดอักเสบนะครับ พูดง่ายๆคือโควิดลงปอดมันก็อันตรายนะครับ ก็เสี่ยงเนาะ อันที่สองคือตัวคนไข้นะครับ คนแก่นะครับ อายุมากกว่า หกสิบ ปี แล้วก็คนอ้วนน้ำหนักมากกว่า เก้าสิบ กิโล อันนี้ก็คนนี้คนเหล่านี้เขาเรียกว่า immunocompromised host ก็คือภูมิต้านทานจะต่ำนะครับ อันที่สามก็คือมีโรคแปดข้อนี้นะครับ ปอด ตับ ไต หัว หัวใจ ภูมิต่ำนะครับ ลิมโฟไซต์ต่ำ แล้วก็ ดี เอ็ม คุมไม่ได้นะครับ ภูมิต่ำก็พวกเอ่อ เอช ไอ วี นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาไล่กันทีละอันดีกว่านะครับ ปอดก็คือ ซี โอ พี ดี นะครับ ตับก็ตับแข็ง ไต ซี เค ดี หัว stroke หัวใจก็คือพวก coronary artery disease นะครับ เส้นเลือดหัวใจตีบ หรือพวกโรคหัวใจแต่กำเนิดนะครับ congenital heart disease เช่น เอ เอส ดี วี เอส ดี หรือว่า พี ดี เอ นะครับ ไอ้ที่พูดมาแต่แรกเนี่ยตั้งแต่ปอดจนถึงโรคหัวใจนะครับ ก็คือคนไหนเป็นแล้วเนี่ย พวกนี้เนี่ย คนไข้กลุ่มโรคพวกนี้เนี่ยก็คือออกซิเจนจะไปที่ปอดได้น้อยกว่าคนปกติ นะครับผมเพราะฉะนั้นก็จะเสี่ยงว่า ถ้าว่าเชื้อโควิดมันลงไปปอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะทำให้ปอดอาจจะรับออกซิเจนได้ไม่เต็มที่ นะครับ ก็มีความเสี่ยงในการเป็นอาการหนักหรือว่าเสียชีวิตนะครับ ลิมต่ำพันก็คือหมายถึงลิมโฟไซต์น้อยกว่า หนึ่งพัน ตัวต่อ ซีซี นะครับก็ ก็คือเราเหมือนเชื้อโควิดนะครับอะไรล่ะก็คือ lymphocyte ก็เหมือนทหารในการสู้รบกับเชื้อโควิดนะครับถ้า lymphocyte มันต่ำก็เหมือนกับเราไม่ค่อยมีภูมิเนาะก็อาจจะสู้เชื้อโรคไม่ได้นะครับ ดี เอ็ม คุมไม่ได้ก็เหมือนกันครับน้ำตาลที่เยอะๆเนี่ยทำให้ภูมิต้านทานมันน้อย นะครับก็จะสู้เชื้อโควิดไม่ได้นะ ทีนี้การแบ่งกลุ่มครับ guideline ประเทศเราจะแบ่งคนไข้โควิดออกเป็นสี่กลุ่มนะครับแบ่งตามอาการผล chest X-ray แล้วก็ปัจจัยเสี่ยง นะครับส่วนการรักษาเนี่ยระยะเวลานอนก็จะแบ่งเป็นเรื่องของระยะเวลานอนโรงพยาบาลแล้วก็การให้ยา นะครับ เ เรื่องนอนโรงพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่ก็สองอาทิตย์นะครับอันนี้จำง่ายๆนะสิบสี่วันอย่างน้อยนะครับ ถ้าอย่างมากก็ถ้าคนไหนหนักก็จะนานกว่านั้นนะครับผม เรื่องยานี่จะให้ต่างกันตามกลุ่มนะครับมา มาดูกันดีกว่านะกลุ่มที่หนึ่งนะครับคือกลุ่มที่ไม่มีอาการเลยนะครับผมปัจจัยเสี่ยงก็มีไม่มีนะครับ chest X-ray ก็ปกตินะครับพวกนี้ก็ นอนโรงพยาบาลสองอาทิตย์นะครับเวลานอนก็ให้รักษาตามอาการไปนะครับไม่ต้องให้ฟาวิพิราเวีย ก็ได้ กลุ่มที่สองครับเป็นกลุ่มที่มีอาการนะครับแต่ไม่รุนแรงนะครับอาการนั้นไม่รุนแรง chest X-ray ปกตินะครับปัจจัยเสี่ยงก็ไม่มีปัจจัยเสี่ยงก็ไอเนี่ยนะครับไอพวกนี้นะโรคแปดข้อตัวคนไข้อะไรพวกนี้นะครับผม ก็ให้นอนโรงพยาบาลอย่างน้อยสองอาทิตย์นะครับ การรักษาก็ให้ตามอาการครับอาจจะให้ฟาวิพิราเวียนะครับ หรือว่าในนี้ย่อๆว่าฟาวินะครับคือเวลาไปลาวจริงๆก็จะย่อกันฟาวิฟาวินะครับผม หมายถึงเวลาไปลาวคนไข้โควิดนะอาจจะให้ฟาวิตามดุลพินิจนะครับตามดุลพินิจเช่นยังไงครับอย่างเช่นว่า สมมตินะครับมีอาการอ่ะมีไอบ้างนะครับผม นะครับไข้ก็อาจจะไม่ได้สูงมากอะไรเงี้ยนะครับ เคสปัจจัยเสี่ยงก็ไม่มีเนาะอ่ะเป็นผู้ชายอายุสักสามสิบเนี้ยนะครับไม่มีโรคประจำตัว แต่ chest X-ray ดูแล้ว ไม่แน่ใจฮะว่า จะมี infiltration หรือเปล่านะครับถ้าเป็นภาษาหมอก็จะใช้คำว่าบวกลบนะฟิล์มบวกลบนะว่าง่ายๆนะครับบวกลบ pneumonia นะครับไอ้พวกนี้จะให้ไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าใน guideline เนี่ย เขาจะมีบอกไว้นะครับผมขยายความนิดนึงแล้วกันนะครับว่า เนี่ยครับถ้าให้ฟาวิพิลาเวียเร็วภายในสี่วันนับตั้งแต่มีอาการเนี่ย มันจะช่วยโอ้ขอโทษ มันจะช่วย นะครับเรื่องของ ลดขอโทษเอาตรงนี้ดีกว่าลดความเสี่ยงของภาวะรุนแรงได้ นะครับลดการเสียชีวิตได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ขอโทษครับอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้า มีอาการแต่ไม่รุนแรงฮะ ปัจจัยเสี่ยงไม่มีแต่ฟิล์มบวกลบอาจจะให้ฟาวิพิราเวียไปเลยก็ได้ นะครับโดสก็ตามนี้นะครับแป๊บหนึ่งนะ ใน guideline มีบอกนะครับ ก็โดสจะตัดกันที่น้ำหนักตัวนะถ้าน้ำหนักตัวน้อยกว่าเก้าสิบกิโลกรัมก็ จะเป็นวันที่หนึ่งเนี่ยให้เก้า tab oral บี ไอ ดี นะครับ แล้วก็วันต่อๆมาก็ให้เป็น สี่ tab oral บี ไอ ดี นะครับ แต่ถ้าน้ำหนักตัวเยอะกว่า เก้าสิบ ก็วันแรกก็ สิบสอง tab oral บี ไอ ดี และวันต่อมาก็ ห้า tab oral บี ไอ ดี นะครับ โอเคเนาะ ระยะเวลาก็ให้ ห้าถึงสิบ วันอ่ะเดี๋ยวผมค่อยพูดเรื่องเวลาอีกทีนึงแล้วกันเฮ้ยโทษครับเดี๋ยวผมค่อยพูดรายละเอียดฟาวิพิราวีอีกทีหนึ่งแล้วกันครับจำไว้ว่าถ้ามันให้เนี่ยฟาวิเนี่ยจะให้ ห้าถึงสิบ วันนะครับอ่ะไม่เป็นไรไหนๆพูดแล้วพูดเลยก็ได้นะครับ ก็ถ้าให้แล้วคนไข้อาการหายไวเลยก็ให้ ห้า วันนะครับ ถ้าหายช้าหน่อยก็ สิบ วันเนาะอ่ะอันนี้กลุ่มที่หนึ่ง โทษครับ อันนี้กลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มที่สามนะครับ อาการเนี่ยจะเหมือนกลุ่มที่สองนะครับ ก็คือมีนะครับ มีอาการแต่ไม่รุนแรงครับ แต่ chest X-ray เนี่ยมี pneumonia แต่เป็น mild pneumonia ก็คือ pneumonia ไม่ได้เยอะนะครับ หรือนะครับ หรือมีปัจจัยเสี่ยงก็เนี่ยครับ ปัจจัยเสี่ยงนะครับ เช่นอาจจะมี ซี โอ พี ดี หรือคนไข้อายุมากกว่า สิบ นะครับ แก่เนาะ พวกนี้จะให้ยาเลยนะครับ เป็นฟาวิ ห้าถึงสิบ วันนะครับ โดสผมคุยไปแล้วเมื่อกี้นะครับ จะให้ ห้า วัน จะให้กี่วันนะครับ ห้าถึงสิบ วันเนี่ยจะให้กี่วันกันแน่ก็ดูตามอาการคนไข้ ดูตามฟิล์มคนไข้นะครับ ทีนี้นะครับ อาจจะต้องให้ฟาวิบวกสเตียรอยด์นะครับผม สเตียรอยด์นี่จะให้ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ในกรณีที่หนึ่งนะครับ ออกซิเจน sat อาร์ เอ อาร์ เอ คือ room air นะครับ ออกซิเจน sat room air น้อยกว่า เก้าสิบหก นะครับ หรืออันที่สองคือ chest X-ray มี infiltration เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จากประสบการณ์ในการราวคนไข้ครับ ถ้ารอให้ sat room air น้อยกว่า เก้าสิบหก นี่ บางทีอาจจะอะไรช้าไปนิดนึงนะครับ บางทีดูฟิล์มเอาเลยนะครับ ว่าถ้าฟิล์มมี infiltration เพิ่มขึ้น พูดง่ายๆคือฟิล์มมันมีรอยโรคเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเช่นว่าเคยเอ็กซเรย์แล้วมันปกติ แล้วพอเอ็กซเรย์ซ้ำอีกรอบแล้วมันมี infiltration เพิ่มขึ้น อย่างเงี้ยนะครับผม ถ้าได้ฟาวิพิลาเวียอยู่แล้วนะครับ อาจจะต้องเพิ่มสเตียรอยด์ไปด้วย แล้วทีนี้สเตียรอยด์ให้ยังไงครับ guideline เขาจะแนะนำอย่างนี้ครับ นี่ผมย่อมาให้นะว่า dexa เนี่ยก็จะให้ หก มิลลิกรัม ไอ วี โอ ดี เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ถ้าเป็นเพนิซิลลินนะครับ ก็เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมย่อให้แล้วกันนะครับแป๊บนึงนะ ถ้าเป็นเพนิซิลลินนะครับก็ สี่สิบ มิลลิกรัมต่อวันนะครับโดสนะครับ ก็ให้ เจ็ดถึงสิบ วันกันนะครับ ทีนี้โดสอาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับ มากกว่านี้คือยังไงครับ อย่างเช่นถ้าคนไข้ sat drop เยอะๆนะครับผม dexa อาจจะไม่ใช่ หก มิลลิกรัม ไอ วี โอ ดี นะครับ อาจจะต้องเป็น หก ทุก สิบสอง ชั่วโมง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คนที่เคยได้เพนิซิลลินอาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็น dexa ฉีดอ่ะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ใน guideline เขาจะแนะนำนะครับว่าเวลาให้นะครับ นี่ผมพูดไปแล้วนะครับเขาแนะนำอย่างนี้ครับว่าเวลาให้สเตียรอยด์ก็ต้องระวังเรื่องของ น้ำตาลในเลือดสูงด้วยนะครับก็คือถ้าพูดเป็นภาษาแพทย์ก็คือ steroid induced hyperglycemia นะครับ ระวังไงนะครับก็ต้องมานั่งเจาะ ดี ดี เอ็กซ์ นะครับผมจะ พี เอ็ม ยู เอช เอส จะ บี ไอ ดี ก็แล้วแต่ น้ำตาลสูงหรือต่ำนะครับผมต้องมานั่งตั้งสเกลอินซูลินกัน นะครับแต่ขอไม่พูดถึงนะครับถ้าพูดเรื่องนั้นก็ยาวอีกนะครับแต่ให้หลักไว้แบบนี้แล้วกัน นะครับเนาะ อีกเรื่องหนึ่งที่เขาไม่ได้พูดก็คงจะเป็นเรื่องของสเตียรอยด์นี่มันกัดกระเพาะนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องให้เป็นพวกโอเมพราโซลไว้ด้วย นะครับอันนี้ประสบการณ์ในการราวจริงนะครับ มาคุยกันต่อนะครับให้ฟาวิพิลาเวียกับสเตียรอยด์ เจ็ดถึงสิบ วันถ้าหนึ่งนะครับมี sat room air น้อยกว่า เก้าสิบหก หรือมี chest X-ray มี infiltration เพิ่มขึ้นนะครับโดยส่วนตัวนะครับตัว chest X-ray infiltration เพิ่มขึ้นจะไวกว่านะครับถ้ารอให้ sat drop เนี่ยบางทีจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นหนักแล้วนะครับผม ไอ้เรื่องสเตียรอยด์ที่ให้กันเนี่ยเขาให้ตามคือถ้าเอารายละเอียดนะ เราจะให้ตาม paper ที่ชื่อว่า Recovery Trial นะครับที่ทดลองที่อังกฤษนะครับ ที่เขาเจอว่าถ้าให้สเตียรอยด์แล้วเนี่ย ในคนไข้โควิดนะครับกับไม่ให้เนี่ยคนที่ให้สเตียรอยด์เนี่ยอัตราตายมันต่ำกว่า นะครับลองไป search ดูได้นะครับผมไม่พูดถึงนะอันนี้เอาคร่าวๆแล้วอันที่สามก็คือมี exercise induced hypo hypoxemia นะครับทำไงนะครับ exercise induced นะครับคุยหน่อยแล้วกันนะครับแต่เวลาเราจริงไม่ค่อยได้ทำกันหรอกนะครับมันเสียเวลานะครับก็คือให้คนไข้ปั่นจักรยานอากาศนะครับก็คือนอนหงายอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ปั่นขาแบบปั่นจักรยานนะครับสามนาทีนะครับหรือจะให้คนไข้เดินข้างเตียงสามนาทีก็ได้นะครับ เดี๋ยวเทียบออกซิเจน sat ระหว่างก่อนปั่นกับหลังปั่นหรือก่อนเดินกับหลังเดินเนี่ยนะครับ เนี่ยครับรูปปั่นจักรยานกับรูปเดินนะครับถ้า sat มัน drop มากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างเช่น sat ตอนแรกเก้าสิบเก้าใช่ไหมครับแล้ว sat ตอนหลังเหลือเก้าสิบหกอย่างเงี้ยนะครับก็คือ drop สามเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับไอ้เงี้ยคือ positive นะครับ ไอ้พวกนี้ก็ต้องให้สรุปนะครับ Oxygen room air น้อยกว่า เก้าสิบหก Chest X-ray มี infiltration เพิ่มขึ้นนะครับหรือมี exercise induced hypoxemia นะครับไอ้พวกนี้ให้ฟาวิ บวกสเตียรอยด์ นะครับสเตียรอยด์ให้ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับโดสก็ตามนี้ครับ Dexa หก ไอ วี โอ ดี เพนิซิลลินก็ สี่สิบ มิลลิกรัม per day นะครับแต่โดสจะเยอะกว่านี้ก็ได้ถ้าอาการคนไข้ไม่ค่อยดี นะครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มตัวแดงครับคนไข้พวกนี้อาการจะหนักนะครับก็คือ sat room air น้อยกว่า เก้าสิบหก นะครับ chest X-ray มี pneumonia ที่มี infiltration เพิ่มขึ้นนะครับ เนาะพวกนี้จะให้ฟาวิ ห้าถึงสิบ วันแล้วก็สเตียรอยด์ เจ็ดถึงสิบ วันเลย นะครับผมอาจจะต้องมีการให้ยา lopinavir กับ ritonavir เพิ่มเติมด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวผมเห็นไฮไลท์ตรงนี้ก็กันนะครับหนึ่งก็คือคนไข้โควิดเราจะรักษากับคนไข้โควิดเราจะแบ่งเป็นสี่กลุ่ม นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับยา อะไรล่ะ ตัวที่เป็นตัววัดนะครับว่า จาก guideline ครับตัวที่เป็นตัววัดนะครับว่า จะต้องมีการให้ยามากขึ้นนะครับ เช่นเดิมไม่ได้ยาเลยอาจจะต้องให้ฟาวิพิลาเวียนะครับ หรือเดิมได้ฟาวิพิลาเวียอยู่แล้วนะครับ อาจจะต้องให้สเตียรอยด์เพิ่ม อาจจะต้องให้โลปินาเวียเพิ่มนะครับ ก็คืออะไรมั่งคือก็คือหนึ่ง ออกซิเจน sat room air น้อยกว่า เก้าสิบหก นะครับ สอง chest X-ray มี infiltration เพิ่มขึ้นนะครับคำว่า infiltration เพิ่มขึ้นก็อย่างเช่นนะครับ เดิมมี infiltration ที่อ่ะ right lower lung นะครับผมปอดล่างขวานะครับผมฟิล์มซ้ำเนี่ยมีล่างซ้ายเข้ามาด้วยนี่เป็นต้นนะครับ หรืออาจจะมีล่างขวาแต่ว่ามันดูเยอะกว่าเดิมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เนาะ อันนี้ถ้าตาม guideline ก็จะบอกไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็เรื่องของ exercise induced hypoxemia นะครับ แต่ในเวลาเวลาเราจริงนะครับผมมันก็ดูอาการด้วยก็ได้นะครับอันอย่างเช่นคนไข้หอบมากขึ้นใช่ไหมครับ มีไข้สูงขึ้นนะครับผมหรือมีไอมากขึ้นอย่างนี้เนาะ นะครับ อันนี้อันนี้ในชีวิตจริงนะครับ ก็ยากนิดนึงนะครับผม แต่ก็สรุปให้ประมาณนี้นะครับ ถ้าฟังไม่เข้าใจก็ลองย้อนคลิปดูได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ